สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับวันนี้ครับผมจะพามาพบกับกระบะตัวสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับแต่งซิ่งนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าจากรถ concept car นะครับ มาสู่ รถ ที่ใส่อุปกรณ์ตกแต่งเหมือนกับตัว concept car ทุกอย่างนะครับผม จะมีแตกต่างกันแค่รายละเอียดปลีกย่อยบางชิ้นเท่านั้นนะครับโอเคครับสำหรับคันนี้ครับเป็นตัวสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับติดตั้งชุดแต่ง Sport One นะครับของบริษัท S-Sporty นะครับแล้วก็ล้อแม็กครับจะเป็น COSMIC ไทเทนะครับต้องบอกว่าล้อแม็กเทพ ชุดแต่งเทพนะครับแล้วก็รถสวยนะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดูครับ สำหรับคันนี้ครับจะเป็นตัวสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ แต่งซิ่ง ครับผมด้านหน้าครับ ชุดแต่งของ Sporty เนี่ยก็จะมีมาให้ครบเลยนะครับ นะครับจะมีตัว กันชนด้านหน้านะครับตัวครอบตรงนี้นะครับครอบกระจังหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของครอบคิ้วกันชนนะครับด้านหน้าเนี่ย ของ Sporty จะถ้าแต่งชุดใหญ่นะครับจะมีมาให้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับคันนี้ครับในส่วนของฝากระโปรงนะครับตัวนี้ลูกค้าจะเน้นเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับแต่ว่านำไปหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับตัวนี้จะเป็นงานหุ้มผ้าคาร์บอนแท้นะครับนี่ครับ แล้วก็เราจะติดตั้งในส่วนของโลโก้ไททันสปอร์ตที่ฝากระโปรงให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตัดกับ สีของตัวคาร์บอนนะครับนี่ฮะ ฝากระโปรงเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวมาด้านข้างกันครับ นะครับด้านข้างครับชุดแต่งของ Sport One นะครับก็จะมีในส่วนของครอบกระจกมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้ล้อแม็กนะครับ ต้องบอกว่าเป็น งานเทพครับนะครับตัวนี้จะเป็น COSMIC นะครับ COSMIC ไทเทเนียมนะครับห้าก้าน นะครับ นี่ มาพร้อมกับยางซูแม็กนะครับซูแม็กสองห้าห้าห้าสิบนะครับสำหรับคันนี้ไม่ได้โหลดนะครับ ช่วงล่างเราไม่ได้โหลดให้ลูกค้านะครับโอเค ครับผม นี่ฮะในส่วนของนี่ครับ เสา อ่าเสากลางนะครับก็จะมี Kevlar มาให้นะครับตัวนี้จะมาจากชุดแต่งเป็นชุดใหญ่เลยนะครับเป็นเซ็ตใหญ่เลยนะครับจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังครับแล้วก็ roll bar นะครับมีแขนของ roll bar ให้นะครับตัวนี้เรา นะครับ ติดตั้งในส่วนของสติกเกอร์ด้านข้างให้ด้วยนะครับก็คือลูกค้าอยากได้ตามรถคอนเซ็ปต์เป๊ะๆนะครับเราก็จัดให้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังนะครับ นี่ ในส่วนของฝากระโปรงอ่าฝาปิดกระบะท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นงานหุ้มผ้า Kevlar เช่นเดียวกันนะครับฝาเดิมนะครับนำไปหุ้มผ้า Kevlar นะครับ นี่ฮะ ก็คือเหมือนกับตัว concept car ทุกประการเลย แตกต่างที่ฝากระโปรงหน้านิดหน่อยนะครับ ที่ concept car เขาจะเป็นงาน ไฟเบอร์กลาสนะครับ แต่ของเราเป็น ฝาแท้นะครับนำไปหุ้มผ้าคาร์บอน นะครับ ในส่วนด้านในครับก็จะนี่ฮะ ตัวนั้นก็จะเป็นวิทยุนะครับสำหรับคันนี้เราติดตั้งจอ Android ให้ลูกค้าด้วยนะครับผม นี่ครับ จอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับ นี่ครับ เก้า นิ้วครับ เล่นได้เหมือนกับโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องนะครับ โอเคครับ สำหรับคันนี้นะครับ ราคาค่าตัวของเขาก็อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับ ในตัวสีขาวแบบนี้นะครับ ถ้าสีเมทัลลิกนะครับ ก็จะบวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน นะครับผม โอเคสำหรับคันนี้ครับ กำลังจะเดินทางไปจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สระบุรีเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สี่ประตูตัวเตี้ยแต่งซิ่งคันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ลูกค้านะครับ มีรถในฝันนะครับ เจอแล้วปิ๊งนะครับ อยากจะได้แบบนี้เลย เราก็จัดให้นะครับ ตามคอนเซปต์ที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนครับที่กำลังมองหารถยนต์มิตซูบิชินะครับ อยากจะได้รถไว้ใช้นะครับผม แต่ไม่อยากออกรถไปแล้วไปแต่งเพิ่มนะครับ อยากจะแต่งให้เสร็จจากโชว์รูม ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องชุดแต่งนะครับ ยินดีออกแบบแนวทางชุดแต่งให้ลูกค้านะครับผม inbox เข้ามาครับ ผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ ทักกันเข้ามาเลยครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวนำรถไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ เลยเวลานะครับผม สวัสดีครับ